ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ หนุ่มเหลือน้อยหน้ามน คนชรา <laughs> สมัยก่อนบอกว่าหนุ่มน้อยหน้ามนคนเสียงเน้อ นะครับสมัยหนุ่มๆจัดรายการบอกอย่างนั้นว่าหนุ่มน้อยหน้ามนคนเสียงเน้อ แต่เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าหนุ่มเหลือน้อยหน้ามน คนชราเพราะอายุอานามก็เข้าขั้นคุณปู่แล้ว แต่ว่าพลัง ในการที่จะพูดจะคุยจะทำงาน ก็ยังมีเยอะอยู่ นะครับผมก็ไม่คิดอะไรเยอะหรอก นะก็คิดว่าไม่อยากจะเป็นคนแก่กะโหลกกะลา นะครับ อยากเป็นคนแก่ที่ ทำประโยชน์ได้ ไม่อยากเป็นคนแก่ที่ เป็นภาระเลี้ยงดูของลูกหลาน นะครับเราก็ทำงานไป แล้วก็คิดซะว่าคุยไปก็ได้บริหารปอด เพราะเวลาย่างเข้าวัยชรา นะครับ หลายอย่างในชีวิต มันก็ชะลอลง เพราะว่าเรี่ยวแรงมันก็น้อยลง อันนี้พูดบอกไว้ เผื่อว่า ท่านที่ฟังอยู่ มีคนแก่อยู่ประจำบ้าน ถ้าท่านโชคดี ไม่อยู่จนแก่นะ บางคนบอกฮะ โชคดียังไงไม่อยู่จนแก่ นะฮะก็คืออยู่พอสมควร นะครับพอหมดวัยแห่งความสุขสนุกสนานของชีวิตแล้ว ก็ลาจากไปด้วยความสงบ <laughs> แต่ถ้าโชคไม่ค่อยดี อยู่จนเฒ่าจนแก่เดินยักแย่ยักยันทำงานก็ไม่ไหวกินอะไรก็ไม่ได้ อันนั้นก็เรียกว่าอยู่เพื่อที่จะ ใช้หนี้ชีวิตกันต่อไป ทีนี้พอพูดถึงเรื่องนี้เนี่ย ก็เดือนนี้ เป็นเดือนวันแม่ นะครับเราก็ควรจะ คิดถึง อะไรอะไรที่ มีพระคุณต่อเรา แน่นอนที่สุดพ่อแม่มีพระคุณต่อเรา แม่พระธรณี ทิดบ้วนบางมาก็คุยให้ฟังไปแล้ว วันนี้ วันศุกร์ที่15แล้ว นะฮะ ข่าวคราวก็ว่าฟ้าฝนก็จะมาอีกรอบ หลังจากที่ร้อนกันอยู่หลายวัน นะครับแต่จะมาหรือไม่มา ก็สุดแท้ แต่ที่รองรับน้ำฝน คือ แม่น้ำลำคลอง หนองบึง นะครับ พี่น้องครับ ท่านลองมองดูที่ตัวเรา ถ้าท่านอายุเยอะขนาดผม เดี๋ยวนี้มองไปบนหลังฝ่ามือ ก็จะเห็นเส้นเลือด ปูดโปนออกมานะฮะ ผมก็ทำให้นึกถึงสมัยเมื่อผมเด็กๆเคยไปจี้ไปชี้ ดูเส้นเลือดที่ปูดโปน ที่ผิวหนัง ของ อาม่า ก็คือคุณยาย ไม่ได้นึกว่าเราจะอยู่มาจนกระทั่งถึงวันนี้ เส้นเลือดในตัวเนี่ย มันก็เหมือนว่าร่างกาย เราเหมือนประเทศ แม่น้ำ สายใหญ่ๆ ก็คือเส้นเลือดใหญ่ แม่น้ำ สายย่อยๆ หรือจะเป็นคูคลองหนองบึง ก็เหมือนเส้นเลือดฝอย ที่หล่อเลี้ยงร่างกาย มนุษย์ ปกติ ถ้าเลือดเสีย เขาเรียกโลหิตเป็นพิษ โลหิตคือเลือด ติดเชื้อ เป็นพิษ ตายครับ เหมือนกัน ประเทศ ถ้าแม่น้ำ เน่า นะเหม็น แล้วก็ มีแต่สิ่งสกปรก อยู่ในแม่น้ำลำคลอง ชีวิตก็อยู่ไม่ได้ ผู้คนก็อาศัยอยู่ริมแม่น้ำก็อยู่ไม่ได้ เรื่องนี้ ถ้าบางคนบอกโอ้ยมันไม่รู้จะทำยังไงคนมันเยอะทำไม่ได้ทำไม่ได้ถ้ามัวนั่งบ่นอย่างนั้นทำไม่ได้ แต่ผมจะบอกให้ กรุงเทพมหานครเนี่ย เป็นตัวอย่าง ที่ทำกันมารุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่น จากแม่น้ำลำคลอง ในกรุงเทพ ดำปิดปี เป็นน้ำคลำ น้ำดำปีเลย ท่านไปดู วันนี้กรุงเทพ คลองผดุงกรุงเกษมคลองโอ่งอ่างคลองอะไรต่ออะไรคลองหลอดนะนี่คลองหลอดก็อยู่หลังกระทรวงกลาโหมนะ อยู่ระหว่างกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยนั่นแหละ พี่น้องครับ เดี๋ยวนี้เป็นไง น้ำใสแจ๋วแหนว นะชนิดที่เรียกว่าทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ เห็นไหมครับ เราต้องมีความพยายามอย่างนั้นในการที่จะรักษาแม่น้ำหรือแม่พระคงคาอันประกอบไปด้วยคูคลองหนองบึงทั้งหมด ตัวอย่างความสำเร็จอันนี้แม้ว่าจะใช้เวลาหลายสิบปี แต่ก็มีความสำเร็จ ผมยังจำนักธุรกิจคนหนึ่งได้ วันหนึ่งเนี่ย เขาไปทำบ้าน ราคาถูก ให้คนที่อยู่ตามริมคูคลองอยู่อาศัย เดี๋ยวนี้เป็นโมเดล เป็นแบบ ให้กับ ชุมชนแออัด ที่อยู่ริมคลองต่างๆนะฮะ ให้มีบ้าน2ชั้น นะแล้วก็ มีถนนหน้าบ้าน แล้วก็มีคลอง และคลองเหล่านั้นก็ได้รับการพัฒนาขึ้นมานะครับซึ่ง หลายแห่ง จากที่เป็นคลองน้ำดำปิดปีเต็มไปด้วยขยะมูลฝอย วันนี้แม่น้ำสะอาดชุมชน ไม่ได้อยู่กันแบบ รกทก นะฮะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับเป็นชุมชนเมือง ริมคลอง ที่น่าอยู่เห็นไหมครับ อันนี้คือความพยายามที่ประสบความสำเร็จเราก็ต้องเอามาชื่นชม เอามายกตัวอย่าง แต่ไม่ได้เกิดจากผู้ว่าคนเดียว นะมันเกิดมาแล้วหลายผู้ว่า นะครับโดยข้าราชการประจำก็ทำกันมานะครับอันนี้ก็ต้องชื่นชมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็คือว่า วันนี้จะขออนุญาตมารณรงค์ ว่า แล้วแม่น้ำสายใหญ่ๆ นะเจ้าพระยาท่าจีนป่าสักแม่กลอง หรือจะเป็น แม่น้ำอีกหลายๆสายที่ไม่ได้เอ่ยชื่อทั้งหมด ทำไมเราถึงจะไม่รักษาไว้ ให้มันสะอาด นะบางคนบอกทำไงอาจารย์ เราคนตัวเล็กๆคนเดียวจะทำได้เหรอเอ้า คนเล็กๆก็รวมตัวกันสิครับ รวมตัวแล้วไปคุยกับใคร ไปคุยกับอบต.ดิ นะ อบต.ซึ่งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล ไปคุยกับเขา บอกว่าให้ทำโครงการ นะขุดลอก คูคลองหนองบึง รวมไปจนกระทั่งถึงแม่น้ำ ถ้าเผื่อว่าอบต.ไหนมีแม่น้ำไหลผ่าน แล้วก็อย่างที่ผมเคยพูด หลวงอย่าเสียดายดิน ต้องแก้กฎหมาย ใคร อยากจะตักดินไปใช้เพื่อให้แม่น้ำลำคลอง ลึกและกว้าง นะแต่ต้องตักขุด ตามมาตรฐานนะ ไม่ใช่ขุดกันมั่วไปหมดไม่ใช่ แล้วคุณก็ได้สิ่งตอบแทน ค่าเครื่องจักรค่าน้ำมัน คุณก็เอาดินไป แลกกัน หลวงได้ความลึกความกว้าง ได้แหล่งเก็บน้ำน้ำจะไม่ล้นออกมาท่วมชาวบ้าน นะคุณก็ได้ดิน เอาไปถมที่เอาไปเพาะปลูกอะไรก็แลกกัน นี่ถ้าคิดอย่างนี้ เราก็ไม่สิ้นเปลืองงบประมาณ เว้นแต่ว่า เขาอยากจะใช้งบประมาณ อันนั้นก็ช่วยไม่ได้ แต่ว่าคุณอยากจะใช้ก็ใช้เถอะ ขอให้ ลอกแม่น้ำลำคลองหนองบึงทุกเส้น โดยยึดมาตรฐาน ลึกและกว้าง ทีนี้ถ้าไม่รู้จะเอาดินไปไหน โปะริมตลิ่ง ที่ริมตลิ่งเป็นที่สาธารณะอยู่แล้ว ใครจะอ้างว่าปลูกอะไรอันนี้คุณลุกล้ำที่อยู่แล้ว นะเพราะจริงๆแล้วเป็นที่ของแม่น้ำ พอโปะดินริมตลิ่งเสร็จ ให้ทำโครงการ ปลูกป่าไม้ ริมสายชล นะครับ ปลูกเลยครับ สมมุติ บ้านท่านชื่อตำบลวังยาง ท่านก็ปลูกยาง ยางนา นะ ปลูกไป หรือว่าจะชื่อ อะไรก็แล้วแต่ดูซิว่า ไอ้ต้นไม้พื้นเมือง ในพื้นถิ่นเราเนี่ย มันมีต้นอะไรอยู่ ปลูกครับ โครงการปลูกป่าไม้ริมสายชล ถวายแม่พระคงคา บางคนบอกอ้าวเฮ้ยทิดบ้วน ไอ้ที่แกพูดเนี่ยแล้วแกทำหรือเปล่าทำครับ ไปดูสิ ขับรถไป อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี แล้วไปจอดรถที่วัดพยัคฆาราม แล้วก็ไปยืน ริมแม่น้ำ มองเอียงขวา นะ15 องศา ท่านจะเห็นป่าไม้ใหญ่อยู่ริมแม่น้ำนั่นน่ะ นั่นละบ้านผม ผมไปปลูกป่าริมแม่น้ำ ทีนี้มันดียังไง มันช่วยให้แม่น้ำไม่ตาย ไม่ตายยังไง ปกติพอฝนตกลงมาใช่ไหมล่ะมันก็ชะล้างดินลงน้ำ น้ำก็ตื้นเขิน ริมตลิ่งก็พัง เพราะน้ำมันเซาะ แต่พอผมไปปลูกป่า ต้นไม้ก็โตดี นะ ฝนตกลงมามันก็กระแทกกับยอดไม้ กระแทกกับยอดไม้ พอกระแทกกับยอดไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็เป็นฝนที่พร่างพรมลงมา มันก็ไม่กระแทกดิน ดินก็ไม่ถูกชะล้าง เห็นไหม เนี่ยและรากของต้นไม้ เนื่องจากผมปลูกแบบป่า ก็คือปลูกแบบ ทีๆนะครับให้มันขึ้น รากก็จะจับยึด ตลิ่งเข้าไว้ ตลิ่ง ก็ไม่พัง เห็นไหมพอนานไป เราไปสะสางพื้นที่ป่าส่วนตัว ป่าริมชายน้ำ เราจะไปปลูกกระต๊อบเล็กๆเราจะไปกางไม่ต้องกางร่มหรอก นะแต่เอาอะไรกางไว้สักหน่อยก็ดีเพราะบางทีหนอนเหนินมันร่วงลงมาแล้วมันคัน นะครับไปนั่งชมวิวทิวทัศน์นะ ไปสางป่าให้โปร่ง โอ้โหมันจะสวยงามมาก กลายเป็นสวนป่า อย่าลืมนะ วันนี้ผมพูด เนื่องในเดือนสิงหาคม ใครที่ยังคิดโปรเจกต์ คิดโครงการดีๆนะ เพื่อทำให้แม่ ยังไม่ได้ก็ลงมือเลยครับ ไปช่วยกัน จูง มือญาติพี่น้อง มาช่วยกันเพาะกันปลูก แล้วก็ไปสะสางป่า ทำให้ เป็น พื้นที่ ที่เรียกว่า ปลูก ป่าให้แม่พระธรณี และปลูกป่าไม้ริมสายชน ถวายแม่พระคงคา ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นหนึ่งโครงการ อีกโครงการหนึ่ง ก็คือ แม่น้ำ สะอาด คืออะไร จะต้องมีหน่วยอาสา นะฮะ อาสาอะไร อาสาทำความสะอาดแม่น้ำ ผมเคยเห็น อาจารย์บางมหาวิทยาลัย ท่านพายเรือครับ นะแล้วทำอะไร พาลูกศิษย์ เก็บขยะ ขยะเดี๋ยวนี้ที่น่ารังเกียจมาก คืออะไรครับ กล่องนม ไอ้กล่องนมที่ดูดกันนี่แหละ อีตอนดูดก็ถือไว้ได้ พอดูดเสร็จ แทนที่จะเอากล่องนมนั้น นะเอาไปใช้ประโยชน์ ถ้าปาดส่วนปากออก แล้วก็ตัดมุมสี่มุม แล้วก็กรอกดินลงไป แล้วก็เอาต้นไม้ เพาะกล้าไม้ เวลาจะย้ายปลูกเราก็กรีดกล่องนั้นออกแล้วก็ลงปลูก มันก็เป็นของมีประโยชน์ โดยที่เรายึดหลัก 3R นะ คือ reduce พยายามใช้ ของให้น้อยลง นะครับ reuse อย่างนี้เรียกว่า reuse เอามาใช้ใหม่ จากกล่องนมที่ใส่นมดื่มเราก็เอามาเพาะเป็นกล้าต้นไม้ คุณจะแจกคุณจะให้ หรือคุณจะเอาไว้ปลูกเองก็ตามใจคุณ นะครับ แล้วก็ recycle บางอย่าง กล่องนม ก็ผมก็เห็นภรรยามาล้าง ทำความสะอาดแล้วเขาก็ไปให้ใครก็ไม่รู้ แม้กระทั่งไอ้ฝากระป๋องคุณเคยเห็นไหม ไอ้ฝากระป๋องที่เรียกฝาเบียร์นะเนี่ยเขาก็เอาไปบริจาค บริจาคทำอะไร ไปทำขาเทียม ทำอะไรต่ออะไร อันนี้ก็เรียกว่าหลัก 3R เพราะฉะนั้น มีไหมครับ เดือนสิงหาคม ถ้าโรงเรียนไหน มหาวิทยาลัยไหน อยู่ริมแม่น้ำ ก็ครูบาอาจารย์พาลูกศิษย์ ลงเรือพายเรือ แล้วก็มีสวิงตะข่าย เจอขยะที่ไหนเก็บตักที่นั่น และชาวบ้าน สองริมฝั่งคลองริมแม่น้ำ ต้องทำพิธี ถวายสัตย์ปฏิญาณ ต่อแม่พระคงคา ว่าต่อไปนี้ ลูกสัญญาว่า จะไม่ทิ้งขยะ ลงน้ำ นะครับ จะไม่ทิ้งขยะลงน้ำ อันนี้ ท่านก็ ถ้าทำได้พร้อมๆกันนะทั้งประเทศนอกจากโครงการปลูกป่าริมสายชนโครงการปฏิญาต่อแม่พระคงคาว่าข้าพเจ้าจะไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำจะไม่เห็นแม่น้ำเป็นขยะ หรือโครงการจิตอาสา นะทำความสะอาด เส้นเลือดของประเทศ ก็คือสายน้ำ และ แม้ว่าน้ำจะเน่าเสียขนาดไหนเหมือนกรุงเทพมหานครในอดีตที่มีคลองดำปิดปี นะ เรียกว่าสีโอเลี้ยงเลย เดี๋ยวนี้เป็นน้ำใสแจ๋วแหนว เราก็ทำสำเร็จมาแล้ว อะไรก็แล้วแต่ครับ ไม่เกินพลังกายพลังใจ ของมนุษย์ นะครับและ ที่สุดแล้วเนี่ย สิ่งที่เราลืมเลือนไปคืออะไรรู้ไหมครับ วันนี้บ้านเมืองเราส่งเสริม การท่องเที่ยว นะครับส่งเสริมการท่องเที่ยว แต่เราลืมไปอย่างหนึ่ง ในอดีตบ้านเราเนี่ย ก่อนที่มีจะถนน ก่อนจะมีถนนก่อนที่คนในบ้านเราจะมีรถยนต์กันเยอะแยะเนี่ย สมัยก่อนเรามีแม่น้ำครับ เราขนส่งทางน้ำ นะฮะ ขนส่งทางน้ำนี่ ไม่ต้องซ่อมถนนบ่อยๆ เห็นไหมสะดวก และ นอกจากนั้น สิ่งที่ไม่ควรจะลืม คือ การท่องเที่ยว ทางน้ำครับ การท่องเที่ยวทางน้ำ นะลองนึกดูนะ ถ้าสมมติท่านเป็นบริษัททัวร์ แล้วท่านรับคน จากกรุงเทพ นั่งรถไปปล่อยไว้ที่สุพรรณ ตักหลักที่ไหนดี เอาให้สนุกก็ต้อง ไปปล่อยที่สำชุก นะใต้เขื่อนสำชุก แล้วก็ล่องเรือมา ผ่านมาที่ศรีประจัน มาโพพยา แล้วก็มานอนค้างคืน ที่ไหนอ่ะ ที่เขื่อนโพพยาไง ในอ่างน้ำ เพราะว่าระดับน้ำมันสูงต่ำต่างกัน นะก็ต้องลงเข้าไปอยู่ในอ่างลดระดับน้ำลงแล้วจึงจะออกมาได้ แล้วก็ล่องเรือมานะ3 วัน 2 คืน นอนค้างในเรือสัก2 คืน แล้วก็มาขึ้น นะเรือที่กรุงเทพ กลับบ้าน นะครับ ก็ตั้งชื่อโครงการท่องเที่ยวนี้ว่า ตามรอยอารยธรรม ลุ่มน้ำท่าจีน ตามรอยอารยธรรมลุ่มน้ำท่าจีน หาไกด์เก่งๆหน่อย บรรยายให้ดีพืชน้ำแล้วก็ในแต่ละจุด นะวัดไหนจะแวะ ชุมชนไหนจะหยุด ขึ้นไปท่องเที่ยว ก็เชิญเลยนะครับ ท่านชอบไหมครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่กดติดตามช่วยกดติดตามขอบพระคุณที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการของเรานะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับท่านอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนก็ติดตาม คลิปเสียง นะทาง BUAN Channel วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ก็จะรู้ประวัติผมทั้งหมด นะฮะและอยากจะรู้ว่า ผมทำงานปีนี้ที่ไหนอย่างไรก็ฟังวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปีนี้ท่านจะติดตามรายการของผมได้ก็คือว่า รายการทางคลิปเสียงคือฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับท่านก็ติดตามได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการทิดบ้วนชวนคุยทาง BUAN Channel นะฮะก็เลือกฟังเอาเลยครับท่านสะดวกเวลาไหน แต่ถ้าเผื่อท่านยังฟังวิทยุ AM เราก็จะมีที่สทร4จันทบุรีคลื่น 1170 เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา30 นาทีอันนี้ก็พี่น้องอยู่ทางภาคตะวันออกนะฮะ และอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีวิทยุ AM นะฮะสวพ.พิษณุโลก นะคลื่น 1422 เวลา 18 นาฬิกา30 นาทีถึง 19 นาฬิกาอันนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะชมรายการสดและถามปัญหาสดๆกันเลยนะครับก็ขอความกรุณาติดตามได้ทาง รายการคลินิกเกษตรวันจันทร์ครับ สด 19 นาฬิกา30 นาที ส่วนวันศุกร์ ก็เป็นรายการสุขกับสหายเกษตร 19 นาฬิกา30 นาทีก็รายการแต่ละตอนก็จะเป็นรายการ 1 ชั่วโมงนะสดทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็จะนำคลิปนั้นไปลงทาง YouTube ให้ท่านได้ติดตามชมกันต่อไป นะฮะอันนี้ก็ทาง BUAN Channel ส่วนท่านที่พิมพ์ ชื่อช่องว่าอาจารย์บ้วน นะครับก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุย ที่เราเคยทำในทีวีเราก็นำรายการนั้นมาลงทาง YouTube Facebook นะฮะก็ติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์ นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยคลิปวันเสาร์ ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธ ก็จะเป็นรายการคุยกันหลานปู่เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัว นอกจากนั้นก็ยังมีคลิปเก่าๆบ้างและคลิปใหม่ๆในการตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ลงทาง TikTok แล้วก็อีกหลายๆสื่อพี่น้องก็ติดตามนะครับส่วนท่านที่จะติดต่อกับทิดบ้วนบางประมา ใช้ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม 140 สำหรับคนที่ยังถนัดเขียนจดหมายอยู่นะฮะ แต่ถ้าเผื่อท่านใช้ทางไลน์สะดวกที่สุด อย่าฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับ เราไม่มี ที่จะโอกาสไปดูได้ขนาดนั้น ก็ ฝากมาที่ @buan2494 ต้องเติม at ด้วยนะฮะ @buan2494
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร